เขาจะสร้างก็เรียกว่าพระเลี้ยงวัด
อืม
กับพระรุ่น
อา
สองอย่างนะ
พระ
พระรุ่น
เลี้ยงวัดกับพระรุ่น
พระรุ่น
อธิบายครับ พระเลี้ยงวัดก่อนเลย
พระเลี้ยงวัดหมายความว่าวัดก็มีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่านู่นนี่ค่าดูแลสร้างเสนาสนะ
อา ครับ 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 ครับ
วัดก็ทำพระมาขาย
อืม
มาไปถึงที่วัดก็มีเช่าได้เลย
อ๋อ
อย่างรุ่น2รุ่น3รุ่น4อย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็มีวาระออกไหมไม่มี
ไม่มี
ก็วัดเขาก็สั่งมาอ้าวทำหมดก็ทำใหม่
อ๋อ
ไปรุ่น2รุ่น 2หมดก็ทำรุ่น3 รุ่น3หมดก็ทำรุ่น4
ครับ ครับ อืม
คนไปเช่าก็เช่ามาที่วัดเหรียญละ10 บาท 20 บาทก็คือทำบุญกับวัดอันนี้เรียกพระเลี้ยงวัดวัดก็มีรายได้ตลอดเวลา
ครับ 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 อ๋อโอเค
มีรายได้ตลอดเวลานะ
เข้าใจครับ
พระรุ่น
อืม
เช่น
ครับ
รุ่นสร้างโบสถ์
รุ่นอืม ครับ
รุ่นสร้างโรงเรียน
อืม
รุ่นสร้างโรงเรียนคือรุ่นไหน
รุ่นสร้างโรงเรียนอืม
ก็บัวรอบอะรุ่นสร้างโรงเรียน
อ๋อ โอเครุ่นสร้างอา
ปี2508ก็รุ่นสร้างโรงเรียน
อา 2508สร้างโรงเรียน
ถึง 2508 ก็มีบันทึกอยู่ชัดเจนว่า
ครับ ครับ
รายได้ไปสร้างโรงเรียน
ครับ
ไปเข้าทรงถามหลวงปู่หลวงปู่บอกอย่าไปสร้างเนื้อว่านเลยนะเดี๋ยวมันจะแตกหักลูกหลานจะเสียดายจะเสียใจกัน
อืม ครับ
ก็เลยสร้างเป็นโลหะก็เป็นรูปหล่อ
บัวรอบ
สร้างบัวรอบรุ่นสร้างโรงเรียนเป็นที่มาสร้างโรงเรียนเบญจมราชูทิศโรงเรียนหลวงปู่ทวดอะไรก็ว่าไป
อา